เหมือนเดิมนะครับที่วัดโซโล วันนี้จะมีภารกิจใหม่ครับ เพิ่งนึกภารกิจใหม่ขึ้นได้ครับ วันนี้จะไปเกรียนเศรษฐีกันครับ ไปแกล้งคนที่เพิ่งหัดเล่นกัน <laughs> เล่นด่าน2 เม็ดครับ ภารกิจใหม่วันนี้ต้องเกรียน ให้คนเพิ่งเล่นใหม่เจ็บปวดเลยครับ ขำๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากต้องซื้อพวกนี้ด้วยครับ กลัวจะเฮิบครับ <laughs> กลัวจะเงิบเดี๋ยวจะเงิบ ซื้อการ์ดนางฟ้าด้วยครับ เกรียนแล้วต้องเกรียนให้สุด สุ่มยากจริงๆ การ์ดนางฟ้าก็สุ่มยากเหมือนการ์ดเพชรเลย นะครับเริ่มเกมครับ นี่ครับตัวคน <laughs> นี่เกรียนของแท้สงสัยคู่แข่งคงคิดในใจว่า มันบ้าเปล่าวะ <laughs> ก็อย่าลืมติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น จะอัพตอนใหม่ภารกิจต่างๆมาให้ชมกัน บ่อยๆขึ้นนะ ถ้าตานี้ไม่ชนะไม่รู้ว่าไงครับ <laughs> มาเกรียนเขาเขาชนะเรา เจ็บปวดแย่เลย ช้าจัง โอ้มีเมืองเดียวต้องคิดนานขนาดนี้เลยเลย <laughs> มีแค่เมืองเดียว อ๋อไม่ซื้อ เอาทอยเองครับผมไม่ถือว่าไม่เป็นไรครับวันนี้มาเกลียนครับ <laughs> สงสัยจะหมดเงินแล้วครับไม่มีการ์ดหลังฟ้ามาด้วย ขายเมืองนะ <laughs> ก็จะด่าไหมเนี่ย <laughs> เกลียนจะตีมาเล่นเขาเพิ่งหัดเล่นเราไปเกลียนครับสงสัยจะคิดเลิกเล่นนั่นเลย อยากชอบกดไหน เซ็ต เงินเขาหมดแล้วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเขาโพสต์ด่าในกลุ่มไหมไม่รู้ว่าเขา ชนะแล้ว เรียนได้ใจครับ ได้คะแนนเล็กน้อยครับต้องทำไมเนี่ย ก็ขอบคุณครับที่ รับชม จบภารกิจแล้วครับขอลาเพียงแค่นี้ครับ